Honda Civic สองพันสิบสี่ เครื่องพันแปด อันนี้สายกลางรั่วนะครับ ตอนนี้ถอดคอมอยู่ อันนี้คอมเพรสเซอร์แอร์นี่นะครับ คอม Honda Civic สองพันสิบสี่ อันนี้กำลังเอาสายพานออกอยู่งัด ขึ้น Honda Civic สองพันสิบสี่ ไอ้ตัวนี้ เอ๊ะมันเป็นรุ่นนะ แผงคอนแผงเอ้ย แผงถอดมาแล้วนะครับแผงถอดมาแล้ว แผงคอนเซอร์ถอดไปแล้ว แผงรั่วด้วยเหรอ แผงรั่วนะครับ แผงรั่ว Honda Civic สองพันสิบสี่ แผงคอนเซอร์ระบายความร้อนรั่ว แล้วนะครับจะใส่คอมเลยเอาใส่เข้าไป ใส่คอมแล้วครับใส่แล้วคอมแล้ว Honda Civic สองพันสิบสี่นะครับ ทีนี้ถอดมาถ่ายน้ำมันคอมใหม่นะทีนี้ น้ำมันคอมนี่หมดอายุแล้ว อายุน้ำมันคอมมันหน่อยที่ว่าทอทอเทมาเป็นสีอะไรนี่น้ำมันคอมที่เทมาแล้วมีแค่นี้ครับ สีนี้หมดหมดสภาพแล้วครับน้ำมันคอม อันนี้ถือว่าหมดสภาพแล้วครับน้ำมันคอม เทมามีเหลือน้ำมันคอมอยู่แค่นี้นะครับ ตอนนี้กำลังใส่คอมนะใส่คอม ลงดูข้างล่างมีน็อตยึด ด้านล่าง เอาบนนะครับ เออ ถอดคอมตัวนี้ก็ถอดข้างบนได้เลยนะครับแต่แต่ ข้างบนต้องถอดพัดลมออก ถอดพัดลมออกมันจะโล่ง ไม่ใช่ นี่ครับถอดพัดลมตัวออกตัวหนึ่งนะครับก็จะโล่ง เป็นอัดแน่นแล้วครับตัวนี้แล้วใส่สะพาน สะพานได้เลย เทใส่สะพานนะครับใส่สะพาน อ่าใส่สะพานแล้ว ตัวนี้งัดขึ้นนะครับฮอนด้าฮอนด้างัดขึ้น ได้เบอร์สิบเก้า
ยังยังไม่เข้าเหรอ โอ้ คอมยังไม่เข้า
ความ คือสายพานใส่เรียบร้อยนะครับสายพาน เรียบร้อย ตอนนี้ใส่สายใหญ่นะครับเราจะรอ จะรอแผงนะครับรอแผง แผงรั่วสายกลางรั่วอันนี้ แผงก็รั่วสายกลางก็รั่วรั่วพร้อมกันเลย
ไหนลงก่อนได้ป่ะต้องรอสาย รอสายก่อนก็ได้ แล้วลมไม่ติดอ่ะ
ลมใส่ง่าย
ทำไมไม่ติด
สายกลางใส่แล้วครับเปลี่ยนสายกลางเปลี่ยนสายกลางใหม่ เอาแผงให้ใส่แล้วครับทีนี้ ใส่แผงมาเลยนะครับแผง ใส่หัวสายนี่ใส่หัวสายนี่ นี่ใส่สาย เช็ครั่วเลยเช็ครั่วแล้วนะครับเช็ครั่วแล้ว ใส่พัดลมแล้ว ใส่แผงเรียบร้อย ใส่คานเลย
อยู่ข้างในหรือข้างนอกวะ
ใส่คานไปแล้วครับใส่คานแล้วเสียบสายพัดลม
เรามาสามตัวแล้วนะ น็อต รับไปรับรับไปรับไป รับไป เออตัวทีสิบเดียวเลย สามอาทิตย์สิบวัน
โอเคครับตอนนี้ประกอบเรียบร้อยครับประกอบข้างหน้ากระจังครับเรียบร้อยแล้ว เติมยาเรียบร้อย ดูความเย็น ไปหกจุดเจ็ดองศา หกจุดเจ็ดองศาโอเค ดูทำงานทุกตัวนะครับ เป็นแผงเป็นสายใหม่